ทุกคนครับวันนี้ผมพามาชมกองทัพ Toyota REVO หัวเดี่ยวหรือว่าตอนเดียวนะครับ ข้างหลังผมนี้ทั้ง สาม คันนะครับ เป็น REVO ตอนเดียวนะครับ รุ่น สองจุดแปด แล้วก็ขับ สี่ นะครับผมทั้ง สาม คันเลยนะครับวันนี้พิเศษมากๆก็คือผมจะพามาชมทั้ง สาม แบบ สาม สไตล์ที่ แต่งเป็น จี อาร์ เหมือนกันเลยครับ แต่ว่าความพิเศษเนี่ยจะอยู่ที่เซ็ตช่วงล่างช่วงล้อที่ไม่เหมือนกันนะครับ หลายๆท่านเนี่ยถามมาเยอะมากว่าแต่งแล้วยกสูงเนี่ยจะสูงประมาณไหนนะครับ แล้วก็การตกแต่งจะต้องแต่งยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะอธิบายแบบรอบๆคันทั้ง สาม คันนี้เลยครับ มาเริ่มคันแรกกันก่อน คันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน ผมพาไปดูคันแรกก่อน นี่นี่คันนี้ คันนี้คือ step basic แบบมาตรฐาน เรียกได้ว่าเกือบมาตรฐานทั้งหมดนะครับ ก็คือขั้นแรกก่อนก็ทำการแปลงหน้านะครับ คันนี้แปลงหน้าเป็น จี อาร์ เนาะ ด้วยชิ้นงานเนี่ยก็เหมือนเดิมครับ เป็นชิ้นงานดำเงาทั้งหมดนะครับ กระจังหน้าชายล่างนะครับ แล้วก็เสริมแผ่นกันกระแทกด้านล่างด้วยนะครับ คันนี้เลือกมาเป็นสีเงินนะครับ ก็ติดสีเงินได้เลยแบบนี้นะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นสีแดงก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ตัวอักษรก็จะเป็นสีบรอนซ์เงินเหมือนกันนะครับ ไฟหน้าก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ เหมือนเดิมเลย step ก็คือจะต้องแปลงไฟหน้าด้วยนะ ถ้าแปลงหน้าเป็นตัว จี อาร์ นะครับ ที่เราจะเซตอยู่ไฟตัดหมอกก็เสริมให้ครบเรียบร้อย ความพิเศษของคันนี้นะครับ ก็คือคิ้วซุ้มล้อเนี่ยจากเดิมเป็นสีดำด้านตามเซตนะครับ อันนี้ก็ ทำสีเพิ่มเติมมาเป็นสีดำเงาลูกค้า request เข้ามานะครับ พร้อมกับตัวล้อแม็กเนี่ยที่เปลี่ยนเข้ามานะครับ เป็นขอบ สิบแปด ก็ลายเฉพาะโชว์รูมผมเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ที่เราสั่งทำพิเศษเนาะแล้วก็ตัว offset ล้อเนี่ยจะเป็น offset ลบสี่สิบสี่นะครับทำให้ตัวล้อเสมอพอดีกับคิ้วซุ้มล้อเลยนะครับ ตัวเนี้ย สเต็ปตัวนี้จะเป็นยางคินโตไคจูนะครับ ขนาดใช้ยางก็ สองหกห้าหกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ เราจะจัดทรงแค่ก้อนล้อด้านหน้าประมาณ หนึ่ง นิ้วนะครับ ตัวรถเนี่ยถามว่าสูงประมาณไหน ตัวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ ประมาณนี้เนาะตัวรถมันก็จะสูงกว่านิดนึงนะครับ การขึ้นลงก็สะดวกสบายอยู่นะครับ การใช้งานก็ปกติใช้งานได้เลยนะครับสำหรับล้อไซส์นี้ยางไซส์นี้ไม่ต้องยกสูงกว่านี้ไม่ต้องเปลี่ยนปีกนกช่วงล่างใช้งานได้นะครับ แต่การบรรทุกก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง ตันนะครับ แนะนำประมาณนี้เนาะถ้าใครต้องการเสริมเพิ่มเติมให้ขนบรรทุกเยอะกว่านี้นะครับ ก็แจ้งเข้ามาได้อาจจะต้องทำช่วงล่างเสริมเพิ่มเติมกันหน่อยนะครับอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวกระจกข้างเนี่ยเราทำเป็นสีดำเงานะครับ ตัวอักษรต่างๆรอบคันนะครับ Hilux Revo ด้านหลังเนี่ยทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับคันนี้ทำมือเปิดประตูเป็นสีดำเงาด้วยจากเดิมสีดำด้านนะครับคันนี้ของลูกค้าติดฟิล์มเรียบร้อยพร้อมส่งมอบนะครับบันไดข้างที่ลูกค้าเลือกมา แอล ดับเบิลยู เอ็น นะครับบันไดข้างเหล็กแบบนี้ติดให้เรียบร้อย แล้วก็สติกเกอร์ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก นะครับลายแบบนี้สวยๆยาวมาจนถึงด้านหลังเลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังนี้ก็จะติดเป็น ตัวกันชนท้ายเหล็กนะครับ ทุกคันเนี่ยก็จะติดเป็นกันชนท้ายเหล็กทรงเดียวกันอยู่ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นทรงนี้แข็งแรงทนทานใช้งานได้จริงนะครับ อักษรต่างๆเนาะก็จะเป็นสีดำเงาอย่างที่ผมบอก แล้วก็คันนี้เดิมๆด้านหลังไม่ได้ติดกล้องมองด้านหลังนะครับ ส่วนใครต้องการติดเพิ่มเติมก็สอบถามได้นะ ผมมีติดเสริมเพิ่มเติมได้อ่ะคันนี้ step แรกนะครับ เดี๋ยวไปดูอีก step หนึ่งของอีกคันข้างๆกันนะครับสำหรับ step อีกคันหนึ่งนะครับ คันตรงกลางเนาะคันนี้ก็แปลงหน้าเนี่ย step แปลงหน้าเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าความพิเศษคันนี้นะครับก็คือตัวล้อนะครับ ตัวล้อเนี่ยคันนี้ถ้าเทียบจริงๆเนาะไซส์เนี่ยเป็นไซส์เดียวกันก็คือไซส์สิบแปดนิ้วนะครับลายเดียวกันเลยเป๊ะๆแต่ว่าของตัวยางเนี่ยจะต่างกันนะครับ ตัวนี้ใส่มาเป็นยาง Lada นะครับ อัปเกรดยางเข้าไปเนาะเป็นยาง อาร์ ที นะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับไซส์ยางก็คือ สองหกห้า หกศูนย์ อาร์ สิบแปด นะครับ ด้วยตัวไซส์ยางแล้วก็ตัวดอกยางเนี่ยหนาๆแบบนี้เขาใช้พร้อมลุยได้เลยนะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างก็จะติดไว้เหมือนกันนะครับ สติกเกอร์ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก แบบนี้ อักษรรอบคันทำดำเงานะครับ ส่วนคันนี้เนี่ยด้วยดอกยางเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นนะครับ ขนาดรถอาจจะสูงขึ้นนิดนึงนะครับ ถ้าเทียบจากคันเดิมนะครับ ลองมองเทียบคันนี้กับคันแรกดูนะครับ ความสูงมันจะพอดีพอดีกันแหละครับ แต่ว่าคันนี้อาจจะมีความสูงกว่านิดนึงด้วยตัวดอกยางที่เสริมขึ้นไปนะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูอีกคันหนึ่งบ้างนะครับ คันที่เป็นไฮไลท์แบบแต่งจบๆแบบสุดๆนะครับ ก็แปลงหน้าเหมือนกันนะครับคันนี้แต่ว่าคันนี้เนี่ยก็แต่งเป็นในส่วนของตัวล้อแม็กเอาไว้นะครับ ตัวนี้เนี่ยล้อแม็กถูกเซตมาเป็นขนาดไซส์ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ก็ตัวล้อแม็ก ออฟเซ็ตตัวนี้ลบสี่สิบสี่นะครับ เสริมมาด้วยยาง สามสิบสาม หน้ายาง สิบสองจุดห้า นะครับ ด้วยขนาดตัวล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ไซส์ยางใหญ่แบบนี้ oversize นะครับ จะต้องถูกเซตช่วงล่างไปด้วยนะครับสำหรับตัวช่วงล่างคันนี้ที่เซตไปนะครับ ก็เปลี่ยนปีกนกนะครับ อย่างแรกเลยเนาะ เปลี่ยนปีกนกปรับองศาใหม่นะครับ แล้วก็ชุดยกสูงนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้คด้วย หนึ่ง ชุดนะครับ ตัวนี้โช้คเลือกมาเป็น Profender นะครับ ก็ตัวนี้เป็น monotube นะครับ เรียกได้ว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ ถ้าใครสะดวกเนาะ อัปเกรดอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มเป็น monotube ค่อนข้างจบเลย หรือว่าใครอยากได้เป็น sub tank ก็เพิ่มอัปเกรดเพิ่มเป็นแบบตัวมี sub tank ก็ได้นะ ตัวนี้ที่ศูนย์ก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ มาดูความสำคัญนะครับก็คือความสูงของล้อไซส์ ยี่สิบ เหมือนเดิมครับ ตัวผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ความสูงของตัวรถที่ใส่ล้อไซส์ ยี่สิบ เนี่ยก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ เพราะว่าช่วงล่างถูกเซตด้วยนะครับ ด้านหน้าผมปรับยกขึ้น สาม นิ้ว ด้านหลังยกประมาณ สอง นิ้วนะครับ ก็ทำให้ตัวรถเนี่ย fitment เนี่ยจะพอดีสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ความสูงก็จะประมาณนี้ ลองเทียบจากไกลๆทั้ง สาม คันนะครับ คันแรก คันสอง คันสามเนี่ย ความสูงมันจะไม่ค่อยเท่ากันนะครับ สูงสุดก็คือคันนี้แหละครับเนาะจะประมาณนี้นะที่เราทำอยู่ แล้วก็สำหรับตัว Toyota REVO ตอนเดียวนะครับ ตัวนี้อุปกรณ์แต่งเราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหลังคอกเหล็ก Outlander นะครับ คอกสีดำนะครับ หลายๆคลิปที่เคยรีวิวไว้นะครับ ก็ติดตั้งได้นะครับ roll bar ด้านหลังนะครับก็ติดตั้งได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะเป็นช่วงล่างนะครับโช้คหรือว่าปรับเซตต่างๆนะครับล้อยางนะครับก็มีให้เลือกค่อนข้างหลากหลายมากๆใครสนใจจัดทรง Toyota Revo ตอนเดียวแบบไหนให้เป็นสเต็ปที่แบบถูกใจตัวเองนะครับสามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามผมได้เลยเนาะวันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งสามคันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจกำลังหารถอยู่แบบ พร้อมออกพร้อมใช้งานนะครับแบบไม่ต้องรอนานไม่ต้องรอคิวแต่งไม่ต้องรอคิวรถนะครับผมมีสองคันนะครับที่พร้อมรับอยู่ก็คือคันนี้ที่เป็นล้อไซส์ยี่สิบกับอีกคันหนึ่งที่เป็นล้อสิบแปดนะครับสองคันนี้นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับสำหรับราคาตัวรถเฉพาะราคารถเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งพัน บาทนะครับราคานี้ยังไม่รวมอุปกรณ์แต่งต่างๆนะครับสำหรับตัวอุปกรณ์แต่งผมต้องรบกวนลูกค้าทักเข้ามาสอบถามสักนิดนึงเนาะเพราะว่าการตกแต่งเราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับราคาเนี่ยค่อนข้างหลากหลายนี่ยังไม่รวมภายในที่ทำไว้ด้วยนะคันนี้ก็จะมีทำพวงมาลัยกับเบาะหนังที่เป็นลาย จี อาร์ เวอร์ชันไว้ด้วยนะครับยังไงผมฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่กำลังเลือกตัดสินใจหรือว่าเลือกแต่ง Toyota Revo ตอนเดียวอยู่นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ